ชุดนี้เนาะทั้งชุดเนี่ยก็น่าจะเป็นแสนครับสองฝั่งเลยรวมกันเนาะชุด
ท่อนี้เป็นคอฟูลแท้เลยเนาะ
ใช่ครับแท้คอคอแท้ครับแท้ทั้งชุด แต่ว่าคอเนี่ยไม่ได้ล้างเลยก็เริ่มเปื้อนและตามสวัสดีครับนะครับจากช่องนะครับคนบ้าขี่ยักษ์นะครับ
อ่าสวัสดีครับ
กับพี่ออฟนะครับบิ๊กไบค์สไลด์หนอนนะครับ
ครับ
วันนี้ก็นะครับพี่ออฟมาถามนะเกี่ยวกับการใช้รถนะครับ
อ่า
วันนี้แวะมาหาผมแล้วนะครับ อ่ะ
วันนี้จะมาถามเรื่องอ่าขับบิ๊กไบค์เป็นบิ๊กไบค์คันแรกเนาะน้องอา
ใช่ใช่ครับ
บิ๊กไบค์คันแรกความรู้สึกเป็นยังไงการขับขี่
การขับขี่นะครับ วันแรกที่ได้รับรถมาคือกลัวครับ สั่นเหวอมาก คือมันแรงมากครับ ก่อนอื่นเลยเคยขับ อาร์ สิบห้า
อืม
ซึ่งก็เป็นโฉมสปอร์ตเหมือนกันนั่นแหละครับ แต่ว่าแฮนด์น่าจะสูงกว่านี้นิดนึงนะครับ ตัวนี้มันรู้สึกหมอบขึ้น หมอบมากกว่าเดิมอะไรประมาณนั้น แต่ว่า มันแรงมากครับ แรงมากหนักมาก จนแบบเรากลัวพี่อ๊อฟ
อืม แล้วทีเนี้ยมันมีกี่โหมดที่ที่เราขับอยู่ตอนนี้ปกติเราใช้โหมดอะไร
มีสามโหมดครับ ก็จะมีโหมด low ก็คือแบบแรงม้าน้อยสุด
อืม
เบาสุด แล้วก็จะมีโหมดอ่า medium ก็คือโหมด M ตัวนี้ก็เป็นแบบว่าฝนตกถนนลื่น มันก็จะตัดแรงม้าให้การสะบัด traction จะทำงานหนักขึ้นอะไรประมาณนี้สำหรับเจ้าตัวนี้นะ แล้วก็เป็นโหมด full นี่คือ full แรงม้า full option เลยคือมีอะไรเราใส่ให้หมดจัดเต็ม
โอ้โหถือว่าเป็นรถที่มีเทคโนโลยีแบบ เยอะเหมือนกันเนาะปีปีสิบหก
ตัวนี้ค่อนข้างเยอะครับ เพราะว่ามีพวกอ่า sub tank มาให้ครับพวกนี้ก็เป็น sub โช้คเวลาตกหลุมนะครับ ก็จะนิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้ รู้สึกว่าก็จะมีเป็นบางรุ่นนะที่มีไอ้เจ้านะครับ sub โช้คตัวนี้มาให้นะครับ
น่าจะเริ่มต้นปีสิบหกหรือเปล่าอาม
ใช่ครับคาวาซากิเริ่มปี สิบหก พี่เจ้า แซด เอ็กซ์ สิบแล้วก็รู้สึกว่ามีค่ายอื่นก็น่าจะมีนะ
อ๋อ
อาร์ วัน แต่อาจจะต้องเติมเอาหรือเปล่าไม่ไม่ชัวร์นะ เห็นในโซเชียลช่องอื่นอาจจะมีบ้าง
เออ ปีสิบห้าจะไม่มีเนาะปีสิบห้าจะไม่มีตอนนี้
ใช่ใช่ครับใช่
อืมโอเคเป็นไงความรู้สึกการขับขี่ ด้วยความเร็วความแรงเป็นยังไงบ้าง
การขับขี่ ความเร็วค่อนข้างมั่นใจ เพราะว่าด้วยน้ำหนักของ แซด เอ็กซ์ อะครับ มันอยู่ที่ประมาณ สองร้อยหก กิโล และมันเป็นรถหนึ่งคันที่ใหญ่และหนักนะครับ พูดง่ายๆเลยว่าน้ำหนักการทรงตัวมันค่อนข้างดีพี่มันมันหนึบถนนดีครับ อะไรประมาณนี้การเข้าโค้งคือมีน้ำหนักเยอะ มิติการเอียงรถนะครับ เราค่อนข้างมั่นใจว่าน้ำหนักมันเยอะ
อ่าสมรรถนะเอาตรงๆว่าดีมาก
ใช่ใช่ใช่ก็คือแบบมันจะมี น้ำหนักช่วยกดอะไรประมาณนั้น ถ้าเป็นรถเบาๆเหมือนเวฟสองร้อยเราจะจะรู้สึกเลยว่ามันแบบมันส่ายไงพี่
โอเค
อันนี้คือมันหนักมากครับ อะไรประมาณนี้
อ๋อด้วยด้วยมันเป็นตัวพันด้วยเนาะ
ใช่ใช่
คือมันก็
แล้วก็ส่วนความมั่นใจหลักๆพี่ฮอปก็น่าจะได้มาจากพวกเทคโนโลยีพวกนี้แหละไม่ว่าจะเป็นปั๊มดิสเบรกต่างๆเนาะพวกเนี้ยก็ค่อนข้างดี
กดทุกอย่าง แล้วก็ เอบี เอส เออ
นะครับมีมาให้
เห็นไปกับพี่ใช้
หยุดรถได้เร็ว
เอ บี เอส
ใช่ครับ
คุ้มมาก <laughs>
<laughs> กับกับตำตูดนะครับ กับชนกัน <laughs> อ่ะแล้วก็ ชุดนี้เนาะทั้งชุดเนี่ยก็น่าจะเป็นแสนครับสองฝั่งเลยรวมกันเนาะชุดอ่ามีปั๊ม มีผ้าเบรกแล้วก็มีตัวจานตัวนี้นะครับสองฝั่งนะเป็นราคามือหนึ่งเนาะอยู่ประมาณหนึ่งแสนบาทกลมๆ
อืม
ประมาณนี้
แค่จานนี้ก็บอกเขาบอกว่าราคาแพงมากเลยนะ
ชิ้นละสองหมื่นครับมือมือหนึ่งนะชิ้นละสองหมื่นตอนนี้เป็นเบรกเทคงานญี่ปุ่นครับ
อืม แต่ข้อเสียของจานนี้ก็คือเนี่ยนะเนาะ ก็จะเป็นสนิม
ใช่ใช่ใช่ครับอันนี้คือข้อเสียคือสนิมขึ้นไม่สวยแต่ถ้าอยากให้มันสวยคือตั้งแต่ซื้อมาเลยต้องจอดในบ้านครับแล้วก็ขับเสร็จก็คือต้องทาชโลมน้ำมันเลยพี่อะไรประมาณนี้
อืม ถ้าถ้ามันขึ้นแบบนี้เรามีวิธีแก้ไหมอ่า
นะ ถ้าเคยถามช่างเขาบอกต้องยิงทรายพี่แกะออกไปเลยแล้วยิงทรายแล้วทำสีตรงนี้ใหม่เลยครับทำสีใหม่
อืม อ๋อ coating สีใหม่เลยเนาะตรงนี้
ใช่ใช่ใช่ตรงนี้คือเปลี่ยนได้ตรงนี้เปลี่ยนใหม่ได้แล้วก็ทำสีจานใหม่แต่ตรงนี้ห้ามไปแตะยุ่งกับมันเพราะว่ามันคือหน้าสัมผัส
อืม
ของเบรก
อ๋อเราจะทำส่วนที่เป็นสนิมแค่ตรงนี้เนาะ
ใช่พี่แค่นั้นเลยครับทำได้แค่นั้น
อ๋อ
ไอ้หน้าสัมผัสเบรกคือไม่ได้เลย
เดี๋ยวตากล้องมาดูสนิมนะครับเนี่ย
<laughs>
เออ
เปื้อนมากครับตอนนี้
เนี่ยเนาะ อืมแต่อาร์มบอกว่าถอดแล้วก็ไป coating สีใหม่แล้วก็เลือกได้อะไรประมาณเนี้ย
ใช่ใช่ครับต้องยิงทรายใหม่
ยิงทรายใหม่แล้วก็ทำสี นะครับตัวนี้อ๋อโอเคอ่าแล้วข้อข้อดีข้อเสียของของตัวเนี้ยที่เจอกับตัวเองเลย
ของ แซด เอ็กซ์ ใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
แซด เอ็กซ์ เหรอครับอืมเท่าที่ผมขับขี่มาหลายช่องบอกว่าจะมีโค้ดขึ้นนู่นนี่นั่นบาบาเยอะเยอะเลยพี่แต่ว่า เอาแบบว่าเราขับดีกว่าเราเราเจออะไรบ้างเนาะ
อ่าที่เราเจอเออที่เจอกับตัว
สิ่งที่ผมเจอคือเบ้ากุญแจดังครับ
อืม
จะมีอาการเบ้ากุญแจดังเวลาเราขับปุ๊บมันจะดังเลยอ่ะลองดูผลงานก็ได้พี่
อ่ามาดูเบ้ากุญแจ อ่าตากล้องมาดู
เบ้ากุญแจมันจะเป็นแบบนี้เวลาขับครับเนี่ยพี่ออฟลองเอามือแตะแบบนี้ได้เลย
อ๋ออ่าดูดูด้วย
มันจะสายแบบนี้เลยครับ คือคาวาซากิทุกคันนะครับจะมีปัญหาตรงนี้
อืม อ๋อ
ก็คือมันเวลาขับมันจะเขย่าได้พี่ป๊อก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 เลยเออต้องหาเทปมาพัน
อ๋อ โอเค อาการประจำรุ่น
ใช่ใช่
แก้ได้ไหมน้องอาร์ม
ได้ครับก็คือเอาเทปมาพันแต่ผมยังไม่พันครับมันเปื้อน
อ๋อ
แต่ว่ามันมันจะดังบางครั้งนะไม่ได้ทั้งไม่ได้ดังทุกครั้งแต่อันนี้คือปัญหาที่กวนใจเราที่เราเจอ แล้วก็กุญแจไขยากนะครับต้องดันขึ้นไปข้างบนนะครับเวลาไขแบบนี้ต้องดันกุญแจขึ้นไปแบบนี้ครับอ่า
มามาดู
แล้วก็
อ่าลองลองมาดูดิเราเราต้องดันยังไงเออ
ปกติไขแบบนี้มันจะไขไม่ค่อยได้เนาะต้องดันขึ้นข้างบนแบบนี้แล้วก็หมุนแบบนี้ครับ
โอ้
อันนี้คือเจ้าคาวา
ถ้าถ้าเราไม่ดันนะลองดูสิ
มันจะไขยากหน่อยพี่มันจะหมุนยาก
เออ
มันต้องดันขึ้นแล้ว
เออใช่
อะไรแบบนี้
โอเค
แล้วก็คาวาเป็นการสะบัดไฟฟ้าเวลาเราไขกุญแจนะครับเวลามาดังแบบเนี้ยห้ามขยับแฮนด์ พอโค้ดจะขึ้นเราต้องหามไปร้านเลยอะไรประมาณนี้ต้องรอให้มัน calibrate ก่อนประมาณ สามสี่ วินั่นแหละ ตัวนี้เป็นการสะบัดไฟฟ้าข้อเสียคือมันทำงานช้า
อ้าวมีวิธีแก้ไหมครับตัวนี้
อ่าถ้าอยากให้มันทำงานเร็วใช่ไหมพี่
อืม
ต้องถอดไปทำเป็น manual ครับอย่างเดียวเลย
อ๋อต่อไป manual ถ้าเราเป็น manual ปุ๊บเราสตาร์ทแล้วเราขยับอันนี้ได้เลยถูกไหม
เพราะ ถูกต้องครับใช่ใช่คือไขกุญแจปุ๊บขยับแฮนด์ได้เลยแต่เป็นไฟฟ้าปุ๊บต้องรอให้มันเซตค่าก่อน
อ่าโอเค เผื่อบางคนจะรู้ อืม
เซตระยะการทำงานประมาณนั้น
อ่าแต่ถ้าเป็น manual เราก็เปิดปุ๊บเราก็ขยับได้เลยอ๋ออ่าเผื่อ
ได้เลยพี่ใช่ใช่ใช่
เอฟ ซี อยากรู้
นะฮะน่าจะพอรู้กันหลายรุ่นและหลายคนแล้วแหละนะครับสำหรับเจ้า
อืมนี่วิธีแก้ เออ
แซด เอ็กซ์การสะบัดที่ทำงานช้านะครับ
อ่าสำหรับคนที่ไม่รู้ แล้วท่อเป็นไงบ้างเสียงท่อ
ท่อ Akrapovic ตัวนี้ก็รู้สึกว่า แรงอัดดีพี่แต่ว่าเสียงก็ไม่ได้แบบแสบดากอะไรขนาดนั้นไม่ได้แบบกวนชาวบ้านนะครับ ก็สตาร์ทให้ชมได้นะครับท่อตัวนี้ก็
อ่า
เป็นงานเดินคอเรียกว่า slip on เนาะก็คือถอดได้ครับก็คือเป็นสามส่วนนะครับ
ท่อแท้ด้วยนะครับ นี่ของแท้นะ
ใช่ใช่เบ็ดเสร็จทั้งชุดน่าจะเกือบสี่หมื่นได้พี่
แต่ว่า อืมแต่ว่าอาร์มอาร์มเอาสติกเกอร์ออกอืม
สติกเกอร์ออกนะครับเป็น Akrapovic แล้วก็มีตำหนิตรงนี้รอยท่อตกนะครับใครที่ดูคลิปอยู่ก็น่าจะรู้ว่าตามพี่ออฟไปนะ อาร์วัน
เออรถ
นะครับตอนนั้น
รถมันแรงไง
พอแซงพี่ออฟไปปุ๊บท่อก็ทำลายตัวเอง
ท่อกระเด็น
อันนี้ก็จะเป็นเสียงนะครับ
<laughs> เออ
Akrapovic ตัวนี้เนาะ
เออ
อ่ะก็เป็นคอสามนิ้วนะครับตัวนี้
อ่ะเดี๋ยวมาฟังเสียงกัน
อ่ะลองฟังกัน
ยอดเลย รบกวนชาวบ้าน โอเค
ค่อนค่อนข้างเหมือนจะลั่นแต่ว่าก็ยังเป็นทุ้มๆหน่อยพี่
เสียงเพราะ
ปกติเพราะว่ามันอยู่ที่ประมาณ สองพัน รอบแต่ถ้าพอมันได้อ่าอุณหภูมิปุ๊บมันอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบมันจะเบากว่านี้ ตอนนี้คือมันเครื่องมันเย็นพี่มันจะรันให้เครื่องมันร้อนเร็ว
อืม แต่ท่อนี้เป็นคอฟูลแท้เลยเนาะ
ใช่ครับแท้คอคอแท้ครับแท้ทั้งชุดแต่ว่าคอเนี่ยไม่ได้ล้างเลยก็เริ่มเปื้อนและตามสภาพการใช้งาน แต่ตรงเนี้ยได้ถอดล้างอยู่แค่ช่วงนี้ช่วงคอไม่ได้ถอดครับเวลาล้างคอต้องแกะหมดเลย
เก็บเฟลลิ่งข้างหน้าออกหมดเลยเนาะ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็ปัญหาคือถ้าเราไม่รีบล้างตอนที่มันเปื้อนอ่ะมันก็จะเกาะไปเรื่อยๆพวกหินปูนพวกคราบดินพวกเนี้ย
มันก็จะทำความสะอาดยากแต่ถ้าเราล้างเรื่อยๆครั้งต่อไปมันก็จะล้างง่ายเนาะเพราะว่าเราเคลือบด้วย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ เพราะว่าคนที่รักรถมากๆที่ไม่อยากให้มันเปื้อนเลยอันนี้คือ
อืม
แทบไม่ได้ขับพี่อ๊อฟ ต้องบอกแบบนี้แทบไม่ได้ขับ
ของเราเป็นสายลุยไง
ใช่ใช่เราขับมาก็เน้นในส่วนของความปลอดภัยมากกว่าไม่ว่าจะเป็นพวกโซ่นะครับล้างโซ่ล้างอ่าพวกสเตอร์มากกว่าครับแล้วก็พวกอ่าผ้าเบรกจานเบรกมากกว่าแต่ว่าเรื่องความสวยงามของคอท่ออาจจะยังไม่ได้โฟกัสตรงนั้น
เออ
อ่าปัญหาก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็ปัญหาไหนที่ผมเจอบ้างก็โค้ดมีไหมตอนเนี้ยโค้ดผมมันยังไม่ได้โชว์พี่ ยังไม่เจอนะโค้ด ตอนที่ซื้อมาใหม่ๆเลยอ่ะผมเจอโค้ดขึ้น engine ขึ้นมันเป็นในเรื่องของท่อ servo ครับมันจะมีแจ็คหลอก servo เนาะ
อืม
เพราะว่าเวลาเปลี่ยนปุ๊บมันจะถอดออกแล้วเขาไม่ได้เสียบแจ็คหลอกไว้มันก็เลยโชว์ตอนนี้คือไป
อ๋อแก่แล้ว
ไปปลดแล้วกับพี่เต็กเนาะร้านแปดสิบอัพนะครับอันนี้ก็หมดแล้ว
อืมร้านแปดสิบอัพ ร้านแปดสิบอัพจบอัพจบทุกอย่าง
น่าจะประมาณรู้สึกว่า สี่พันห้าร้อย นะครับก็คือได้ปลด servo ท่อด้วยกับทำ shift down สองอย่างรวดเลยก็คือจบที่ สี่พันห้าร้อย ก็ถูกดีนะครับไม่ได้แพงได้ shift ด้วย
อ๋อ
shifter down
ที่ที่หมดไปสองหมื่นกว่าบาททำอะไรนะ
ฮะ
สองหมื่นกว่าบาท
อ๋อสองหมื่นเหรอสองหมื่นนี่ มันจะมีอยู่ประมาณหมื่นห้าที่วาล์วโค้ดพี่
อืม
เพราะว่าตอนที่ผมได้มาผมต้องบอกว่าผมจับมือสองมาแล้วเขาเนี่ย คนขับอ่ะเขากอไมล์ปัญหารถกอไมล์
อ่า
ในระยะรถคันเนี่ยจริงๆแล้วมันอยู่ที่ประมาณสามหมื่นหก นะกิโลการขับครับแต่ว่าเขากอมาอยู่ที่หมื่นหมื่นหก ประมาณนั้นแล้วเขาเนี่ยมาถึงรอบ service วาล์วแล้วในในรอบประมาณสองหมื่นสองพี่ออฟเขาก็ไม่ได้
อืม
service วาล์วให้เราหลังจากนั้นผมก็เรียบร้อยเลยขับไปวาล์วโค้ดต้องเปลี่ยนวาล์วใหม่ตั้ง mark ใหม่
แล้ว แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเขากอไม่กออันนี้มีเทคนิคบอกเพื่อนๆไหม
อืมเทคนิคการใช้งานเหรอส่วนใหญ่อะผมจะดูที่ อ่ะจานเบรกนะถ้าเป็นจานเบรกเดิมว่าคุณใช้งานมากน้อยแค่ไหนนะครับ ในส่วนของการใช้งานของรถนะครับถ้าเป็นยางเดิมจะดีมากเลยคุณใช้ยางเยอะแค่ไหนนะครับ ในการใช้งานก็คือมันจะอยู่ที่อ่าอะไหล่รถมากกว่าพี่ออฟในการใช้งานเนาะมันก็จะสึกหรออย่างเช่นแบบจานหน้านี้แบบบีบกันจะหมดแล้วอะไรประมาณเนี้ยเปลี่ยนผ้าเบรกมาสองรอบแล้วเนี่ย
อืม
และเรานะครับจะสังเกตว่า เฮ้ยรถแม่งสองพันโลมึงใช้จานหมดเลยเหรออะไรประมาณเนี้ยเออมันก็ไม่ไม่ใช่อ่ะ
อันนี้มันต้องดูให้ balance กันเนาะ
ใช่ใช่แล้วก็หลักๆเลยที่สังเกตได้จริงๆก็คือรถเข้าศูนย์พี่ออฟ นะเขาจะเช็คบอกเลยว่าระยะนี้คุณมาทำอะไรบ้างระยะนี้อาจจะดีมากแบบนี้เช็คง่าย
ที่ ที่ ที่อาร์มรู้ว่ากอไม้นี่นี่เพราะอะไรเพราะว่าความรู้สึกหรือว่าอาร์มไปเช็คที่ศูนย์
เพราะว่ารถกอไม้ทำไมผมรู้ผมไปสืบประวัติมานะครับเพราะว่ารถคันเนี้ยเคยโพสต์ขายเมื่อ สามปีที่แล้ว
อืม
นะครับซึ่งในร้านน่ะก็ยังขายไม่ออก และผมก็มาซื้อในเมื่อเขาโพสต์ไปประมาณสองปีนะสองปีเขาน่าจะโพสต์ไปประมาณสองปีปุ๊บอย่างเงี้ยสมมติว่าเขาเปิดไมล์สามหมื่นสี่อย่างเงี้ย เออเขาขายไม่ออกผมมาซื้อในปีถัดไปแล้วกลายเป็นว่ามีตุ่มตัวเนี้ยเหมือนเดิมเลยผมจำตรงนี้ได้ แล้วก็รู้สึกว่ามาขายในราคา
อ๋อ
อ่าสองเจ็ดนะครับตอนแรกมันเปิดมาสองเก้าสามแสนอันนี้มาขายสองเจ็ดเก้าก็ตีไปสองแสนแปด
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าไมล์น้อยลงพี่ออฟเหลือหมื่นหก เออผมก็เลยการันตีได้เลยว่าผมเช็คทุกอย่างที่จานเดิมเหมือนกันทุกอย่างเลยจานอ่าเบรกเทคทุกอย่างเหมือนกันแต่ท่อไม่ใช่ท่อใบนี้
อ๋อ
จะเป็นใบอื่นนะครับแล้วก็ลูกค้ารู้สึกว่าไป feedback ไว้ว่าไม่ชอบท่อใบนี้ก็คือเป็นอาคาตัวไอ้ปากสามเหลี่ยมอะ
อ่า
ตัวสั้นนะครับ แล้วเขาก็เลยไปซื้อตัวนี้มาใส่ให้ก็คือเขาบอกว่าซื้อมาหมื่นเอ็ด เขาก็เลยได้ Akrapovic นะครับสิบแปดนิ้วมาประมาณนี้
แต่มันก็เสียความรู้สึกนิดนึงอะเนาะ
เออเราเสียความรู้สึกตอนที่ว่าเขากอไม้พี่แต่ว่า
อืม เออแต่สภาพรถก็โอเค
เราไป service แล้วนะครับช่างก็บอกว่าก็นั่นแหละจบแล้วนะครับก็ mark เลื่อนปกติไม่มีอะไร
อืม ก็เป็นอุทาหรณ์เนาะเพื่อนๆจะซื้อก็ดูดี
แล้วก็ มีปัญหานิดนึงเนาะก็คือเขาตั้งผิดมาพี่ออฟก็คือเป็น ไอ ดี กับไอเสีย สลับกัน
ๆอืม โห
จังหวะที่ ไอ ดี ควรเปิดไอเสียมันกลับเปิดจังหวะที่ไอเสียเปิด ไอ ดี มันกลับเปิดมันสลับกันมันมี
เออเออ
อ่าหนึ่งวาล์วที่ผิด
โหเป็น
ตอนนี้พี่เจแกเซตให้ใหม่แล้วทั้งสี่วาล์วเลย
เป็น เป็นข้อควรที่ต้องรู้สำหรับคนที่จะซื้อมือสองเลยนะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ตาต้องถึงจริงๆแต่ตาไม่ถึงนี่คือยังไม่แนะนำครับพี่
อืม
ให้แนะนำมือสองที่ผ่านอ่า ศูนย์อย่างเดียวดีกว่าแต่มีประวัติในเล่มคู่มือเลยว่าคุณทำอะไรมาบ้าง
อ่าทั้งนั้นก็
อืม
ก็ต้องการันตีด้วยร้านที่มีชื่อเสียงหน่อยเนาะ
ใช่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 จริงๆร้านส่วนใหญ่ก็
อืม อืมใช่ใช่ร้านดีๆเยอะ
เยอะนะพี่ออฟน่าจะรู้กันอยู่นะครับ
อืม ร้านดีๆเยอะ
อาจจะย้อมแมวกันเยอะ
<laughs> ร้านดีๆแต่ย้อมแมวก็มีเออก็โดนเราก็จะไม่ว่ากัน
ใช่ใช่ แต่ผมบอก ผมบอกว่านะครับไอ้ร้านบ้านๆมาดีตรงไหนพี่ออฟพี่ออฟมาดูตรงนี้นี่คือร้านบ้านๆเลยที่ผมได้ราคามาสองเจ็ดเก้า
อยู่ที่ใครที่มัน อืม อ่า
สองเจ็ดเก้าผมได้ปั๊มแต่งมาครับ อ่าได้ปั๊มตัวนี้แต่งครับแล้วก็จานตัวนี้มานะครับซึ่งตัวเนี้ยต้องไปสั่งอยู่ที่อ่าญี่ปุ่นเลยนะครับถึงจะได้มาตัวนี้คือแพงมาก
เบมโบครับ อ่าเหมือนสำหรับใช้ในสนามแข่งเลยเนาะตัวเนี้ย
ถูกต้องครับนี่จานสนามเลย อ่าตัวนี้ก็อยู่มือหนึ่งมือหนึ่งนี่ข้างละสองหมื่นครับแล้วตัวปั๊มในชุดปั๊มละสองหมื่นรวมก็รวมๆแล้วก็สองข้างกับผ้าเบรกอีกนะครับเป็นประมาณหมื่นหนึ่งนะครับผ้าเบรกแต่งด้วย
แต่ว่าเบรกหนึบมาก อืม
ตัวนี้ก็ใช้ในสนามหมดเลยชุดหน้านะครับทั้งไม่ไม่ถอดจานตัวนี้แล้วก็ใส่เป็นจานเดิมให้ใส่ปั๊มเดิมให้
โอ้โห อืม
แต่ตัวนี้ก็คือมันมีปั๊มแต่งมาให้มีจานเดิมมาให้อันนี้คือเป็นผลกำไรเล็กๆน้อยๆที่เราได้มาอะไรประมาณนั้น
เออ ถึงเราจะโดนโกงโกงไม้นิดหน่อย
อันนี้ก็ ใช่ใช่ใช่มีโอกาสนะมีโอกาสไป
เออ
เจอพี่เลมาแล้วครับพี่เลซ่าเรซิ่งนะครับ
อ่า พี่เลการันตีให้ละ
ก็มีคลิปหนึ่งเนาะที่ผมลงไปครับว่า
อ่า
ให้พี่เลแกลองเช็คดูแล้วว่าเป็นอะไหล่แท้ไหมนะครับตัวจานตัวท่อต่างๆแกบอกว่าแท้หมดเลย นะครับแล้วตอนนี้พี่เลแกหาใส่อยู่หาไม่ได้ครับหายากมาก
โอ้อะ อืมนี่คือเป็นกำไรเลยแหละ
ใช่พี่เตก็มีอยู่คู่หนึ่งนะแต่รู้สึกว่าจะขายแพงอยู่นะสองหมื่น
เออ แพง
มือสองเพราะอันนี้อันนี้ก็คือ <laughs> ก็น่าจะสภาพไม่ต่างกับพี่เต็กขายนะสองหมื่นกว่านะครับราคามือสองคู่หนึ่ง
อืม อันนี้คาร์บอนเขาแถมมาเลยใช่ไหมครับ
ใช่พี่คือทั้งลำเนี่ยคือเขาจัดมาให้หมดแล้ว คือเราได้แบบนี้มาเลยไงในราคานี้แต่ถ้ามีมาเชสมานี่จะดีมาก <laughs> อันนี้คือกำไรนะดีไม่ดีถอดถอดขายอะ
ได้ ได้อย่างเสียอย่างเนาะเออก็ก็ถือว่าเจ้าเจ้ากันไป
เออ ดีไม่ดีนี่ ถอดมาเชสขายกินนะ
เออ
<laughs> ได้คืนอีกห้าหมื่นนั่นน่ะ
โอ้
เหมือนซื้อราคาหกห้าศูนย์
ไปกดไปกดได้ราคาเยอะประมาณถ้าสภาพดีๆก็หกเจ็ดหมื่นก็ได้อยู่นะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
พูดถึงเพราะว่ามือหนึ่งก็แสนกว่าบาท
อันนี้ก็มีแผนอยู่ครับมีแผนเปลี่ยนเป็นมาเชสช่วงสิ้นปีนี้นะครับก่อนไปงาน
อืม
MotoGP กับพี่ออฟเนาะ
เออ
อันนี้ก็รอแผนครับรอเปลี่ยนใหม่ ก็น่าจะหามือสองใส่ครับมือหนึ่งน่าจะเป็นแสนมือสองน่าจะอยู่ประมาณสี่หมื่นห้าหมื่นเดี๋ยวรอกดคนร้อนเงินก่อน ในกลุ่ม
แต่สำหรับผมก็สวยนะผมว่าไม่ต้องเติมอะไรก็ก็หล่อแล้วโดยมันหล่อมาตั้งแต่กำเนิดอยู่แล้วเนาะ
ตอนนี้ผมรอเนี่ยพี่ออฟมันต้องใส่ข้อเฟรมพวกนี้ข้อเฟรมซับนะครับพวก
นี่ อ่า
subframe ต่างๆ
ร้อน
swing arm อะไรเงี้ยมันก็กันรอยได้ถ้าเราพลาดมาแล้วก็กันความร้อนด้วย
ใช่ใช่ ใช่ นะครับแล้วก็น่าจะหมดเท่านี้เนาะอ่า
หลักปัญหามันก็มีเท่านี้พี่ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยเจอปัญหาอะไรหรอก
เออเออเออ เดี๋ยวเดี๋ยว อาร์ วัน กลับมาเดี๋ยวไปรีวิว อาร์ วันเนาะเอเลี่ยนว่า
ครับ ปัญหาเดี๋ยวผมผมเพิ่มเติมตรงนี้ก่อนนะครับคนขับ ZX ทุกคนต้องเจอปัญหานี้คือ
อ่า
สมมติว่าเราขับไปเนี่ยมันจะมีอะไรมากวนใจตลอดเลยสำหรับเจ้า ZX นะครับเหมือนรถผีสิงคันนึง <laughs> ซึ่งผมไม่ได้ขับนานบางทีกุญแจแม่งก็ไขไม่ได้แล้วนะครับฝืดมีปัญหา
อ่ะเออใช่ใช่ตอนนี้คือ
ไปร้านแบบเออแดกอ่ะคือเปิดไม่ออกจริงๆ
เอามาดู อันนี้คือเป็นเหมือนทุกคันเลยนะ
เออน่าจะทุกคันไหมตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยมันจะไขออกไหม
เออ พอดี
ถ้าไม่ได้ขับนาน
เห็นในกลุ่มนี่ก็เหมือนจะเก้าเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
โอเค
แล้วก็ไอ้เบ้ากุญแจวันดีก็ดัง
เออ
วันดีคืนดีมันก็ไม่ดังนะครับ วันดีคืนดีขับไป โดนแบบว่าเบรกมีเสียงดังวันดีคืนดีขับไปมันก็ไม่ดังเออ
เออแล้วโค้ดล่ะกลับไป
โค้ดไม่ค่อยขึ้นพี่คันนี้
<laughs> เออ
เพราะว่าอาจจะเป็นกับเราขับไม่ค่อยแบบ ปื๊ดป๊าดเหมือนคนอื่นเขาด้วยแหละไม่เคยยกล้อไม่เคยแบบเล่นอะไรเครื่องยนต์เยอะ
เออใช่ใช่ ก็จะมี
เราไล่โฮมเร็วปกติ
ก็จะมีให้หลอนบ้างเวลาขับไปเนาะ
ใช่ใช่
เออขึ้นพอแบบว่าเตือนเราว่าเฮ้ย
ใช่ครับ
เออ
น่าจะแค่ประมาณนั้นไม่ได้อะไรมาก
เจ้าพ่อโค้ดเจ้าพ่อโค้ดทำใจ
จริงๆแล้วน้ำมันเนี่ยเราเปลี่ยนทุก สองพัน โลอยู่แล้วไงผมกลัวชาร์จละลายนั่นคือปัญหาหลักของบิ๊กไบค์ที่ต้องเจอเนาะ
อืม
มีแค่นั้นที่กลัวพี่ถ้าน้ำมันเราผมคิดว่าน้ำมันเราเปลี่ยน สองพัน โลเปลี่ยนเนี่ยผมว่ายังไงก็ ดีกว่าอยู่แล้ว
เออเอาง่ายๆคืออาร์มกำลังสรุปว่าถ้าเราดูแลถึงอะ
ใช่ใช่ครับ
ยังไงก็ยาวๆ ครับ
หลักๆเลยน้ำมันเครื่องครับสองพัน
อืม
โลเอาเอาให้ได้อะ
แล้วก็เลือกน้ำมันเครื่องที่ดีแล้วก็ดีไปเลยเพราะว่าโอ้โหเป็นรถที่เรารักเนาะราคาก็ค่อนข้างแพง
ใช่ใช่ใช่ ตอนนี้ผมใช้เป็น Liqui Moly นะครับ รู้สึกพี่เตกใส่อะไรให้นะห้าสิบปะห้าสิบ
อืม
ดับเบิลยู หรือเปล่านะน่าจะเป็นนั่นแหละให้
อืม ห้า ดับเบิลยู สี่สิบหรือเปล่าไม่รู้
ห้าสิบเลยพี่
ห้าสิบหรอ
เออ น่าจะเป็นสิบ ดับเบิลยูห้าสิบ
เพราะว่าเหมือนเหมือนใช้กับรถแข่งเลยนะตัวนั้นอ่ะเออเป็นตัวฟูลเลยเออ
ใช่ใช่ครับในสนามที่พี่เตกอ่าเจ้าของร้านเขาจะบอก
เออถ้าถ้าพี่เปลี่ยนพี่ก็จะเอาตัวนั้นแหละ
อืม
ครับ
ก็ให้โจทย์ไปว่าพี่ขับยืนประมาณสองร้อยอ่ะแกก็เลยจัดมาให้เลยตอนนี้เลยเป็น Liqui Moly
ครับ
ก็ดีอยู่ขวดเก้าร้อยบาทพี่สี่ลิตร
สวยสวย ก็ยัง โหโฉมนี่ขับได้อีกยาวๆ เนาะมีก็จะมีเติมมาเชสเนาะอนาคต
ใช่ใช่อนาคตมีเติมมาเชสมีคาร์บอนฟูฟูครับครอบเฟรม subframe swing arm หลักๆถ้ามีงบเพิ่มก็น่าจะเป็นพวกบังโคลนหลังบางโซ่น่าจะหมดแล้ว
อืม โอ้ เออ
ด้านหน้าไม่ชอบพี่บางคนก็ใส่เป็นหน้าคาร์บอนด้านนี้คือ
คือเรา
ในสายตาผมไม่ได้ชอบเลยมันไม่สวย
คือเราค่อยๆเติมเออ
อ่าใช่ตรงนี้มีอันนี้สั่งมาแล้วยังไม่มาส่งครับ
ทีละอย่างสองอย่างไปขับไปเติมไป
เพิ่งส่งมาวันนี้ส่งปีกมาไง winglet
อ๋
จะเป็น wing ปีกตรงนี้
อ
อ่าเป็นเป็นปีกมาให้
ของอาวันปีสิบสองก็พอมีอยู่แต่ว่า ดูแล้วมันไม่
ถามร้านที่ผมสั่งให้พี่ออฟยังไม่มีเลยแต่ว่าของผมนี่มีไง
มันยังไม่นี่คือ มีมีอยู่ในกลุ่ม
รถปีใหม่มันหาง่าย
อืมหา
ของเอเลี่ยนมันหายาก
หายากหน่อยแต่ก็พอได้ได้อยู่
อนาคตก็ ประมาณนี้พี่ออฟแล้วก็ในอนาคตอีกอันไกลโผนก็จะมีพวกนี่มาเล่นนะมาเล่นเบรกมาเล่นคลัตช์ แล้วก็กันสะบัดใหม่
พี่ ของพี่ไม่ไกลหรอก สักพักนึงแหละ
แล้วก็มีตรงนี้ท่อท่อน้ำนี่น่าจะประมาณเก้าพันพี่เปลี่ยนท่อใหม่ท่อน้ำพวกเนี้ย
เอาเป็นสี
มันเริ่มแดงสีแดงสีเหลืองอะไรก็ว่าไป
อ่าอ่าดีดี
สีดำเริ่มเก่าแล้วสีมันถลอกแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่อันไหนที่พอใช้งานได้ผมก็ยังไม่เปลี่ยนครับ
อนาคต
รอไปเปลี่ยนของที่มันจำเป็นอย่างผ้าเบรกอะไรพวกเนี้ยเอาดีๆก่อนไอ้พวกความสวยงามเดี๋ยวเอาไว้อีกอีกเรื่อง
ใช่ใช่ เพราะว่าทางร้านเขาก็แนะนำดีเนาะอันไหนที่ควรจำเป็นที่ต้อง
ใช่ใช่ใช่ ครับ
อย่าไปประหยัดเขาจะไม่ให้ประหยัด
ถ้างบเหลือๆมันทำได้อยู่แล้วสำหรับคนที่แบบเงินเยอะนะ ตัวนี้ก็
ไม่ใช่ว่าเยอะไม่เยอะนะพี่มองว่าด้วยความปลอดภัยนะอย่างล้อเนี่ยอย่างยางอย่างเบรกเนี่ยเขาก็พูดถูกนะมันชีวิตเราเพราะเราใช้ความเร็วแต่พวกแฟริ่งนี่จะปลอมจะอะไรก็ปลอมไปไม่มีปัญหา
อืม ใช่ใช่ อืมสนามแข่งก็ปลอมนะไม่มีใครไม่ค่อยมีแท้นะยังไงแม่งแตกอยู่แล้ว
อืม ใช่ใช่แต่ที่สำคัญเลยโซ่ เออ ล้อ
อันนี้โซ่ยังพอใช้ได้เลย
อืม
สเตอร์นี่ขัดเงาเลยทองอลามเลย
ครับความปลอดภัยต่างๆเนาะเขาไม่อยากให้ประหยัดให้ใช้ของดีๆไปเพราะอุบัติเหตุก็มีให้เห็นเยอะแยะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ครับ อืม จะมีเพียงเท่านี้เนาะน้องอาร์ม
อ่ะฮะใช่ใช่
อืมเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะไปรีวิวเอเลี่ยนหลังจาก กลับมาจากทำโปรเจกต์ใหญ่นี่ติดตั้ง
ครับ
เอ บีเอส
พี่ออฟโดนไปเท่าไหร่แล้วพี่
โดนไป สองหมื่นมัดจำ
อือฮึ
อืมเดี๋ยว
รวมบาบาแล้วน่าจะหลายบาทอยู่เดี๋ยวรอมาสรุปตอนที่รถมาแล้วกันนะครับ
อืม มาสรุป อ่าแล้วก็มีแผนจะเปลี่ยนสี
อ่าฮะ
อ่า โอเคครับ ขอบคุณอามากครับสวัสดีครับ
ครับตอนนี้ก็ ไปไปไหนนะกินชาบู
ไม่ต้องพูดแล้วนะกลับแล้ว
<laughs>